สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับสำหรับในเลขที่ออกนะครับสำหรับในที่ในวันพุธแล้วกันนะครับแล้วหรือท่านไหนนะครับยังไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนเลือกเลขไม่ถูกนะครับก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะฮะคัดน้อยๆเน้นๆนะครับเนาะนะฮะบ้านเขียวเด้อนะครับก็สำหรับในวันพุธนะครับวันพุธพุธที่แล้วนะออกเลขเบิ้ลนะครับพุธที่นะครับ พุธที่แล้วเนี่ยพุธที่19เนาะพุธที่19 19 11นะฮะออกไปก็จะเป็นในที่ใน5 5 5 4 3 2 2นะครับ ก็นะครับมีเลขเด่นนะเด่น2ตัวมา1ตัวมาอยู่ในที่ใน2นะฮะอันนี้ก็มี4มี3นะก็มี5อยู่จะไปออกข้างหน้านะครับที่จับคู่ให้ไปนะจับไปแค่2 1 2 3เนาะออกมา2 2นะครับเนาะมาดูในพุธล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในหวยในวันพุธนะฮะสูตรใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันเด้อนะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับ วันที่26นะครับพฤศจิกายนนะครับสำหรับในสูตรแรก สูตรแรกเป็นสูตรนี้เลยนะฮะตัวเด่นเลขเด่นเลขวิ่ง2ตัวมา1ตัวก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะครับแต่หลังๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับเนาะ เนี่ยช่วงเวลาที่มันเข้าก็เข้าหลายงวดติดๆนะฮะ พุธที่แล้ว5 5 4 3 2 2นะออกเบิ้ลบ่อยๆนะช่วงนี้นะครับมาดูในสูตรนี้นะครับสำหรับล่าสุดวันพุธที่26นะครับเนาะ เมื่อก่อนมา2เนาะ ก็จะเอาพุธก่อนนะครับก็คือจะนำในที่ในหลัก1,110งวดก่อน1,110นะ6บวกกันกับ1เป็น7 7บวกกันกับ5เป็น12ลดแต้ม ล่าสุด4บวกกันกับ3เป็น7 7บวกกันกับ2เป็น9ลดแต้มไปก็จะเป็น8ได้เลขเด่นนะฮะ2ตัวมา1ตัวก็จะเป็นในที่ใน8แล้วก็9นะครับ สูตรแรกนะฮะต่อไปนี่ก็จะเป็นสูตรวันพุธนะสูตรหวยวันพุธสูตร304นะสูตรนี้ก็ ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับ ก็บางพุธนี่ก็จับคู่ ก็เข้านะครับบางงวดก็จับคู่ไม่เข้านะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับครั้งก่อนก็มา61พุธถัดมานะครับก็ไม่เข้านะครับก็จะเป็นในที่ใน55 4 3 2 2เนาะ ก็มาแค่ในเลขเด่นนะครับ อันนี้ไม่มีนะมา3มา4ในตรงนี้เนาะ ในล่าสุดนะครับวันที่26ก็ในชุดแรกนะครับชุดแรกเลยในตรงนี้นะฮะก็จะนำใน7นะบวกกับในหลักหมื่น7บวกกันกับ5เป็น12นะครับเพิ่มแต้มลดแต้ม ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำในหลัก10บวกด้วยเลขคูณที่9 9บวกกันกับ2เป็น11เพิ่มแต้มลดแต้มอ่ะสุด ตำแหน่งตรงนี้เนาะจะเข้าบ่อยกว่าในฝั่งนี้ นะครับแล้วก็มันชนกันในที่1กับ2ย้อนไปที่มันชนกัน2ตัวเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะมาเลขเด่นอยู่เนาะ ถามว่าเบิ้ลอีกไหมไม่น่าถ้าเบิ้ลเนาะงวดนี้นะครับผมว่า ในสูตรนี้นะครับเนาะก็จะมีในที่ใน1 2 3แล้วก็0 1 2นะ จับคู่เอาในสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็จะเป็นในที่ใน1 1 0 1 1 1 2 2 0 2 1 2 2 3 0 3 1 3 2เนี่ยเอาสูตรนี้ หรือจะเอา8 9นะครับมาจับกันกับ0 1 2 3นะครับแต่ที่แน่เนี่ย เน้นเด่น8เด่น9แล้วกันนะครับ ถ้าถามว่าก็งวดก่อนมันเป็นเลขเบิ้ลนะฮะ พุธก่อนเป็นเลขเบิ้ล พุธนี้เป็นเลขเบิ้ลถัดมา2926 2926อ่ะอันนี้ก็มีเลขเบิ้ล22นะ นะครั้งก่อนก็เป็นเลขเบิ้ล22เหมือนกันถัดมาอีกเป็น16 40ย้อนไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะหวยวันพุธหวยวันพุธ พุธก่อนเป็นเบิ้ล นี่พุธนี้นะครับ4322นี่พุธก่อนเป็น22เหมือนกันเนาะพุธถัดมานะครับ ก็ไม่ได้ออกเหมือนกันเนาะแต่มันก็ยังมีในที่ได้เด่น8กับ1เนาะ8กับ1นะผมว่านะครับลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเด่น8แล้วก็เด่น1นี่มี1นี่อันนี้มี8 8กับ1หรือ2 3 4เนี่ยสถิตินะครับสถิติในตรงนี้วันพุธนะพุธก่อนนี่ออกไปใน22เหมือนกันนะครับนี่ พุธก่อนในตรงนี้ออกไปที่ใน0 5 4 8 2 2ถัดมาเป็น1 6 3 2 2 8ส่วนในอีกพุธหนึ่งนะฮะที่ออก22นะพุธก่อนหน้าออก22ก็จะเป็นอีกที่ใน3 6 0 7 2 2นะครับถัดมาเป็น1 8 1 5 4 1อ่ะ เนี่ยเหมือนในล่าสุดนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับจะมาในนะครับออกเหมือนกันไหม3 2 2 8 1 5 4 1นะครับแต่ที่แน่ๆนะผมว่าน่าจะมีในที่นี่มันมี1กับ8เหมือนกันมี1แล้วก็8เหมือนกัน เนาะ เด่น1เด่น8อ่ะนี่ก็มี8ในตรงนี้ ก็มี1ด้วยชนกัน2สูตร อ่ะเนี่ยครับลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในล่าสุดเนาะหวยลาวที่ออกในวันพุธนะฮะสูตรก็ใช้ได้เฉพาะในวันพุธเท่านั้นนะครับหรือจะเอาสถิตินี้นะครับเนี่ยลองไปซื้อนะครับลองไปสลับตำแหน่งกันก็ได้นะครับเนาะ ออกเลขเดิมอีกไหมมา2มา2อันนี้มา1เนาะ1กับ2นะเพราะว่า2ก็มาบ่อยอยู่นะช่วงนี้นะครับเนาะแต่ที่แน่นั่นแหละ1กับ8นะครับหรือถ้าเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็ข้อความสีฝาข้างล่างเลยนะหรือจะไปดูในสูตรก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งในสูตรก่อนหน้านี้นี่ที่ลงให้ไปเนี่ยทั้ง3สูตรเลยนะครับ ก็มีในตัวเลขที่ชนกันอยู่เนาะนะครับเนาะสำหรับในทั้ง3สูตรไม่ว่าจะเป็นนะครับในที่ในสูตรนะครับสูตรบนล่างเนาะ สูตร197นะครับ สูตรนี้ก็ลงงวดแรกก็เข้านะครับนี่ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสูตร82สูตร82นี่ครั้งก่อนไม่เข้านะครับนี่สลับเข้าสลับหลุด เนี่ยเข้าแล้วก็มาหลุดเข้างวดที่แล้วหลุดงวดล่าสุด จะเข้าไหมนะครับ แล้วก็ในอีกสูตรหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตร2122นะสูตรนี้ก็ลงงวดแรกก็เข้าเหมือนกัน ลงงวดที่2หลุดลงงวดที่3จะเข้าไหมนะครับแต่ที่แน่ในหลักสิบ2ตัวมา1ตัวเนี่ยมีในหวยวันพุธเมื่อกี้อยู่ในสูตรนี้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในนะครับหวยลาวในงวดของวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ